โอ้ดูห่าน เห็นไหม น้องนายเห็นห่านไหมครับ ห่าน อันนี้ห่านครับ ห่านกินข้าว ห่านกินข้าวยังไง มันกินอย่างนั้นเหรอ ไหนเป็ด เป็ดล่ะ นี่ไงเป็ดลูก อันนี้เขาเรียกว่าเป็ด นี่เป็ด เป็ด นี่เป็ด ชี้ดิเป็ด ไหนเป็ด เป็ด เออ เป็ด เป็ดกินข้าว เป็ดกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ใช่ เป็ด มีห่านด้วย อู้ยมีไก่ด้วย น้องนายเห็นไก่ไหม ไก่ ไก่ก็มี เป็ดก็มี โอ้ไหนไหน โอ้ไก่เยอะเลย ไก่ ไหนไหนไหนไปดูไก่ดิ อู้ไก่เป็นฝูงเลย โอ้มาดูไก่ มาเดินดูไก่ ไก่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  โอ้อยู่ท่ามกลางฝูงไก่เลย อย่าไปไล่ไก่นะลูก